พี่น้องชาวราศีตุลครับในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเส้นทางของเฮโรเฟนพระสังฆราชผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์การสร้างบุญกุศลนะครับเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้พัฒนาการเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาโอกาสดีๆก็จะย้อนกลับมานะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับแล้วท่านจะผ่านอุปสรรคได้รายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีตุลครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีตุลในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหมอฮักก็จะมาประมวลเรื่องที่สำคัญเรื่องที่น่าสนใจเรื่องราวของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอุปสรรคหรือว่าการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับคนราศีตุลก็เป็นการดูแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะว่าเป็นดวงของคนนั้นคนนี้โดยเฉพาะท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะครับสำหรับชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีตุลอยากจะมาดูมาฟังมารับเอาคำพยากรณ์เป็นแนวทางก็เข้ามาได้นะครับดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับหรือว่าท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับก็ตามนี้นะครับตามป้ายที่ขึ้นให้ไว้นี่นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันเอาละครับทีนี้มาดูกันว่าคนราศีตุลจะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรในเดือนสิงหาคมนี้นะครับมาดูกันได้เลยครับเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนั่นคือเรื่องของงานนะครับเส้นทางการงานเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นเลยจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือ แอโรแฟนนะครับเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่ตำแหน่งของครูบาอาจารย์นักปราชญ์กิจกรรมพิเศษพิเศษเพื่อการเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะได้พบทางออกพบกับเส้นทางที่ดีขึ้นบางคนอาจจะเจอปัญหาเจอเรื่องราวที่ไม่ดีแต่ว่ามันจะมีทางพิเศษเป็นทางลัดเพราะว่าท่านจะได้รับโอกาสที่ดีได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองมีเข็มทิศชีวิตที่แน่นอนมากขึ้นว่าจะเดินหน้าไปอย่างไรจะผ่านพ้นปัญหาอย่างไรจะทำอะไรแบบซ้ายแบบขวาอย่างไร จึงจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับและเป็นช่วงเวลาของการที่จะต้องทบทวนหลายๆเรื่องด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะทำอะไรแบบตามใจตัวเองนะครับก็ศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นบางคนก็จะเน้นไปที่กิจกรรมพิเศษเรื่องของสภาวะจิตใจนะครับพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคได้และโอกาสเป็นอย่างไร โอกาสมีนะครับในการที่จะผ่านอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีตุลคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับทบทวนดู แนวทางชีวิตดีๆแล้วท่านจะพบทางออกนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับมาดูเรื่องที่เรียกว่าเริ่มต้นของปัญหากันเลยนะครับนั่นคือเก้าดาบ วงจรชีวิตคนราศีตุลในเดือนสิงหาคมนี้นะครับมีความเครียด มีความทุกข์มีความกังวลนะครับอาจจะมาจากเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบ ทำให้การดำเนินชีวิตเกิดความไม่ปกติการทำงานไม่ ปกตินะครับก็จะทำให้เกิดความ รู้สึกไม่ดีมีความทุกข์ทางกายทางใจและบางคนก็เชื่อมโยงไปถึงปัญหา สุขภาพด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เข้ามากระทบ แต่ตัวที่จะเป็นกำแพงเป็นเกราะ ป้องกันก็คือว่า เฮโรแฟนตำแหน่งพระสังฆราชตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ตำแหน่งของจิตใจที่มั่นคงก็จะต้องมีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับในเรื่องของการงานเป็นหนึ่งเหรียญการเงินนะครับอยู่ในเส้นทางของการงานด้วยก็จะค่อยๆพัฒนา เริ่มดีขึ้นนะครับโอกาสของงานก็จะดีขึ้นโอกาสของการเงินก็จะตามมาเริ่มมีรายได้เริ่มมีความเคลื่อนไหวอะไรที่เคยฝืดเคืองก็จะเริ่มดีขึ้นอาจจะช้าแต่ว่ามีโอกาสนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สองกันบ้างเรื่องของ การเงินนะครับเส้นทางการเงินคนราศีตุลนะครับเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเดทนี้ก็คือปัญหา ปัญหาของสุขภาพปัญหาของความเจ็บไข้ได้ป่วยความพลัดพรากความสูญเสีย เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการเงินด้วย รายจ่ายการเงินส่วนหนึ่งหรือว่าจำนวนไม่น้อยที่จะมาเชื่อมโยงกับเรื่องของสุขภาพความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นัก ไม่มีความสุขอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามก็ต้องดูแลไม่ว่าร่างกายสุขภาพจิตใจรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับอันนี้มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวัง ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินนะครับก็จะเป็นเก้าถ้วยเก้าถ้วยก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรม นะครับ กิจกรรมอาจจะมีเรื่องของการพบเจอคนจำนวนมากด้วยนะครับอันนี้ก็มีส่วนสำคัญ บางคนก็อาจจะจะลืมความทุกข์นะครับสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ มีกิจกรรมเจอคนมากมายนะครับอันนี้ก็ต้อง ระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าบางเรื่องบางอย่างอาจจะขาดความจริงใจไปนิดนึง ทำให้ท่านเสียทรัพย์ได้ง่ายด้วยนะครับรวมทั้งเป็นที่มาของคำว่าสุขภาพไม่ดีด้วยก็เป็นไปได้นะครับและก็เชื่อมโยงถึงการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินเป็นสเตรงนะครับนี่คือบทบาทกลไกวิธีการดำเนินการที่จะ แก้ไขปัญหา เข้มแข็งหนักแน่น และก็ตัดสินใจเหล่านี้นะครับจะเป็นส่วนสำคัญด้วยสุภาพสตรีชาวราศีตุลนะครับก็จะมีบทบาทตรงนี้ไม่น้อยด้วยคือดูแลทรัพย์สินตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ดีด้วยนะครับก็ทำได้ดีเข้มแข็งเข้มข้นเข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สาม นั่นคือเรื่องของความรักครอบครัวเป็นอย่างไรสำหรับคนราศี ตุลนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือ หกดาบนะครับหกดาบคือปัญหาที่มี ใครที่มีปัญหาไม่เข้าใจขัดแย้งหรือไม่ก็รอคอยเกี่ยวกับความรัก มีโอกาสดีนะครับที่จะค่อยๆแก้ไข เพราะฉะนั้นท่ามกลางปัญหาทั้งหลายนะครับ ปัญหาความรักครอบครัวก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตด้วยที่รอการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแต่ก็มีโอกาสดีในการที่จะค่อยๆแก้ได้นะครับอาจจะ อึดอัดอาจจะมีความทุกข์และรอคอย แต่ก็จะเริ่มมีโอกาสนะครับคลี่คลายได้ช้านิดหน่อยไม่เป็นไร ยังมีแสงสว่างมีโอกาสที่ดีรออยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อยเป็นค่อยไปสำหรับปัญหาเกี่ยวกับความรักและครอบครัวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสี่ดาบก็เช่นเดียวกันกับหกดาบนะครับ หนึ่งคือว่าฟื้นฟูนะครับไม่ว่าจะเรื่องของความเข้าใจสองการรอคอยก็ต้องใจเย็นๆสามอะไรที่มันจะเกิดความเสียหายใจร้อนไม่ดีนะครับและก็ดูแลสุขภาพด้วยในเรื่องของครอบครัว นะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆฟื้นฟูนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักเป็นเด็กถือดาบนะครับปัญหายังไม่จบ ยังมีเรื่องลูกหลานบริวารด้วยนะครับก็อาจจะมีเรื่องด่วนให้ช่วยเหลือด้วยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับรวมแล้วว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ประเด็นของความรักครอบครัวค่อยเป็นค่อยไปโอกาสยังมีปัญหามีแนวโน้มจะแก้ไขได้จะผ่านอุปสรรคได้แต่ต้องหนักแน่นมั่นคงนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สี่นั่นคือเรื่องของอุปสรรคเพิ่มเติมมีอะไรหรือไม่มีทางออกหรือเปล่าการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างไรนะครับมาไล่เรียงกันดูมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือเด็กถือเหรียญนะครับมาพูดถึงทางออกกิจกรรมดีๆนะครับเราพูดถึงเรื่องที่ควรระวังอยู่หลายเรื่องทีนี้มาดูว่าทางออกมีอยู่นะครับลูกหลานบริวารยังมีส่วนร่วม ในการที่จะสร้างรายได้ สร้างกิจกรรมดีๆนำความสุขมาให้นะครับแม้ว่าจะเจอปัญหานะครับแต่ทางออกมันมีในขณะที่เราเจอปัญหาเราก็ยังมีโอกาสที่ดีตรงนั้นตรงนี้เข้ามาอยู่ด้วยทำให้ชีวิตยังมีความหวังมีโอกาสนะครับอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่ง ถ้วยนะครับนี่ก็ยังเป็นด้านบรรยากาศที่ดีๆยังมีนะครับไม่ใช่ว่าจะหมดไปทุกอย่างนะครับยังมีกิจกรรมดีๆมีการงานที่ดีเริ่มขึ้นการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการค้าขายจะมีโอกาสและเรื่องของความเข้าใจที่เคยขัดแย้งก็จะเริ่มดีขึ้นโลกก็จะเปลี่ยนสีได้จากสีดำที่มองไม่เห็นอะไรเลยก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นแสงสว่างมีโอกาสเข้ามาโน่นนี่นั่นต่างๆค่อยๆตามมานะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหมดกำลังใจก็บอกไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งท้อนะครับโอกาสยังมีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของแนวทางการแก้ไขเป็นสี่ไม้เท้านะครับนี่ก็เริ่มต้นได้งานที่รอ พี่น้องชาวราศีตุลมีโอกาสได้เริ่มต้นงานนะครับคืออาจจะมีปัญหาการงานไม่ก้าวหน้าไม่มีความมั่นคงเริ่มดีขึ้นคือจะผ่านอุปสรรคและสิ่งที่รอก็จะเริ่มเป็นความจริงนะครับได้งานมีงานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวมีเงินใช้ความรักเริ่มดีขึ้นชีวิตก็เริ่มดีเริ่มมีแสงสว่างเริ่มมองเห็นอนาคตที่ดีขึ้นนะครับนี่คือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้ก้าวไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามนะครับเพื่อเป็นการให้คำ พยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีตุลนะครับเป็นหกถ้วยนะครับในที่สุดก็มาถึงกระบวนการของความว่าสมกับการรอคอย การงานที่เคยผิดพลาดล้มเหลวก็แก้ไขได้นะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการเงินมีโอกาสที่ดีได้รับเงินเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสได้รับรับเงินแบบฟลุกๆมีสิ่งของมีค่าเข้ามาด้วยนะครับมีของขวัญที่ดีและคนรักที่รอก็จะกลับมานะครับเป็นช่วงเวลาของการรอคอยแล้วสมหวังแก้ไขปัญหาได้สิ่งดีๆก็จะเข้ามานะครับ สรุปดวงคน ราศีตุลในเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเส้นทางของเฮโรแฟนพระสังฆราชผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นักปราชญ์การบุญการกุศล มีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ชาวราศีตุลมองเห็นอนาคตผ่านอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้และก็เริ่มต้นได้ดีมีเส้นทางที่เดินที่มั่นคงขึ้นเพราะว่ามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์แนะนำด้วยนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นแม้ว่าท่านจะอยู่ท่ามกลางปัญหามีความเครียดมีความทุกข์มีความกังวลหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินด้วยความรักด้วยยังต้องรอปัญหาจิปาถะอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่สุดท้ายแล้วท่านจะผ่านอุปสรรคได้มีโอกาสดีๆรออยู่นะครับเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละหน่อยสิ่งที่รอคอยก็จะได้ได้รับความสุขหวังรวมทั้งสิ่งที่ดีๆก็จะหมุนกลับเข้ามานะครับการรอคอยลงตัวสมหวังสำเร็จตามที่ปรารถนาและต้องการนะครับการงานการเงินความรักกลับมาเริ่มต้นได้ดีชีวิตดีขึ้นมีความสุขเข้ามาในช่วง เดือนสิงหาคมนี้นะครับผ่านอุปสรรคได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาละครับก็บอกเล่าเรื่องราวของดวงคนราศีตุลในเดือน สิงหาคมนะครับมาครบทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอุปสรรคนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ เลือกเอานะครับแนวทางใช้วิจารณญาณด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องใช้ดุลพินิจนะครับไม่ใช่ว่าเชื่อแบบหมอพูดทุกอย่างทุกคำนะครับเป็นทางออกทางเลือกทางเดินสำคัญก็คือตัวท่านเองนั่นแหละที่จะต้องลงมือทำนะครับเป็นกำลังใจให้กับท่านทุกคนด้วยขอบคุณที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ วันนี้ก็คงลากันเพียงเท่านี้สวัสดีนะครับ